คุณทำอะไรครับคุณทำอะไรผม คุณทำอะไรผม เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ เราก็มาถึงอาคารเรียนกันแล้วนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปห้องเรียนกันนะครับ แต่เหมือนว่าเราจะเจอเพื่อนแล้วนะทุกคน เฮ้ยอ้าวแล้วทำไมไม่เข้าเรียน ทำไมยังไม่เข้าเรียน
เข้าเรียนอะไร
จริงไหมนี่
อาจารย์ยกคลาส
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยบ้าเอ็งอย่ามาหลอกเรานะเราอยู่ต่อหน้ากล้องแล้วรู้สึกโง่เลยนะ โอ้แรงมาก
เอาจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็น เช้าวันจันทร์อีกวันหนึ่งที่ ง่วงนะครับทุกคน แต่ว่าการที่เราได้ออกมาเรียนข้างนอกหรือว่าได้มาเจอเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ได้ช่วยเราหายง่วงเหมือนเดิมนะครับทุกคน
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนแล้วนะทุกคน นี่เลย นั่งหน้านะทุกคน
เรียงออกซิเจนลำเลียงตามไหนคะตามรากตามไลโบโซม เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยมันถึงเกิดได้ทั้งสภาวะที่ เป็น anaerobic และแอโรบิก
2 hours later.
อ้าว <laughs> ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับทุกคน
ใกล้ใกล้ ตะละลา
ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับเราไปกินข้าวดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วเราก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปลงขยะแล้วนะครับทุกคน โอ้โหคนเต็มเลยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงกันที่ โรงกำจัดขยะ เฮ้ย อะไรครับ ติดคลิปให้เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
น่ารัก
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห
มึงร้อนอ่ะมันเปิดหัว
มันไม่เห็นนะไอ้ยลงมาดิ นี่อย่างเฟี้ยว
พี่นายเปิด
อะไร
พี่นายเปิดผมดิเปิดผม
เปิดผม
นี
นี่โอ้หล่อเท่
่ เช็ดเคเช็ดเคเหมือนพวกมึงเมาอ่ะ
ตาย
เมากิน
นี่ครับนี่โอ้มุงมิง กูด โอ้อะไรครับ
สภาพกูเนี่ย
ทุกคนนะครับเรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพชรกับเดอะแก๊ง ร้อนเหมือนกันนะ ตอนนี้เราเดิน มาข้างในแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็น เครื่องจักรข้างหลังนะครับ แล้วก็ ขยะนะทุกคน กลิ่นก็ถือว่าสุดยอด เป็นไงบ้างครับ
หอมมากค่ะ
<laughs> หอมอย่างนั้นเหรอ ผมจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นขยะที่ว่าไม่มีใครนะครับ
ทำไมครับ
ขยะสด
เห็นขยะไหมไม่อยู่ขยะ
โอ้ ตาย นี่นะทุกคนผมก็ไม่พูดอะไรผิดนะครับขยะสด
ตัวเครื่องร่อนตะแกรงอุ่นอย่างที่พูดไปครับจะเป็นลักษณะทรงกระบอก ส่วนในตัวมันจะมีตัวนึงครับก็คือตัวนี้เป็น ตัวเครื่องจักรตัวสุดท้ายนะครับเรียกว่าเครื่องที่ลมหลักการของมันก็คือเราจะเป่าลมเข้าไปในเครื่อง ถ้าพลาสติกอันไหนเบานะครับก็จะถูกกองมาข้างหน้าถ้าอันไหนหนักเป่าไปมันจะตกลงมาข้างล่างไอ้ตัวหนักนี่แหละครับตัวที่เราตีเนี่ย
ครับทุกคนตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เขาบรรยายเสร็จแล้วทุกคน เราก็เตรียมกลับกันดีกว่า